พี่น็อตสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาทำอะไร
อ้าวสวัสดีครับปิงสวัสดีครับ อ้าวไม่รู้ซะแล้วไปเราไปนั่งคุยกัน
ได้เลยคุณผู้ชมปิ่นมาเจอพี่ที่รู้จักคนนึงค่ะเดี๋ยวเรานั่งคุยกับพี่เขาแป๊บนึงนะ อ้าวตกลงพี่น็อตมาทำอะไรเนี่ยมาเที่ยวมากันหลายคนมาค่ะ
ก็เกือบทั้งแก๊งอะครับ
จริงมาก
<laughs> ไม่ใช่
เที่ยวกันอ้าว
มันเป็นร้านพี่
อ้าวเหรอมาเปิดร้าน
พี่มาทำไว้เองใช่ครับผม
เปิดนานยังพี่
ก็เกือบปีแล้วประมาณเก้าเดือนแปดเก้าเดือนได้แล้วประมาณ
ก็นานนะ
ครับผม
คุณไม่เคยเจอเลยอ่ะ
อ้าวเหรอ
ก็เดินผ่านแถวนี้บ่อยๆนะไม่เคยเจอพี่เลยค่ะ
<laughs> ก็พอดีก็เดินไปเดินมาครับไม่ได้อยู่กับที่เท่าไหร่ดูแลลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
นึกว่าเป็นแขกประจำร้านซะอีก
<laughs>
แล้วเป็นไงมาไงถึงมาเปิดร้านที่นี่ได้อะคะ
ก็พอดีด้วยความชอบนะครับเราก็เลยแบบอยากไปทำเป็นที่ส่วนรวมของเพื่อนๆอะไรเงี้ยพบปะเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยครับ
อือหือ อืมก็เลยมาเปิดร้านเลย
ใช่ใช่
ทำไมถึงเลือกย่านตรงนี้อะคะพี่
คือมันเป็นมันเป็นย่านแล้วถนนนี้มันสวยอะแล้วตึกมันสวยอะเราก็เลยเลือกที่เป็นทำเลแบบเออถ้าเกิดเปิดเป็นร้านเหล้านั่งกินสบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
คนเยอะนะคนเยอะมาก
เอาขอบคุณครับ
ทำยังไงอะคะทำไมทำยังไงคนถึงเยอะได้ขนาดนี้
<laughs> บรรยากาศมั้งอะไรเงี้ยครับบรรยากาศที่เป็นกันเองอะไรเงี้ยดนตรี
หรือว่าเจ้าของร้าน entertain ดี
โอ้โห อันนี้ต้องถามลูกค้าที่เข้ามาแล้วกันพี่ไม่แน่ใจ
แล้ว ส่วนมากคนวัยไหนมา
กลุ่มก็จะเป็นกลุ่ม วัยทำงานพวกเริ่มเริ่มทำงานหรือไม่ก็อ่านักศึกษาบ้างนิดหน่อยอะครับ
ต้องจองโต๊ะใช่ไหมเพราะว่ามานี่แบบโหคนนี่แบบเหมือนมดเลยอะ ล้นออกมานอกร้านเลย
นิดนึงครับนิดนึงก็ถ้าเกิดพอนั่นเขาเริ่มจองไว้เผื่อเขาจะได้มากันได้เต็มที่แบบโซนไหนบางโซนก็ไม่ต้องจองก็มาเร็วก็ได้แน่นอนครับ
ทำไมถึงตั้งชื่อเพลินจิตอะ
ก็ก็มันเพลินจิตนะ <laughs> ก็ไม่รู้จะบอกยังไงมันก็มันเพลิน
ไงเล่นคำเหรอมานั่งแล้วเพลินจิตเพลินใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องครับผม ถูกต้องครับ
อืมอยากไปดูในร้านแล้วอ่ะพี่ พาไปดู
ได้ครับเชิญครับ
โอ้คุณผู้ชมที่นี่คนเยอะใช่เล่นเลยนะคะดูเหมือนกับว่าเป็นที่นัดสังสรรค์กับคนเพื่อนๆกันมากกว่าเหมือนกับเป็นบ้านหลังนึงเลยอะค่ะแต่พี่น็อตไปหายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้พี่น็อตเนี่ยอาหารร้านพี่หน้าตายอด
นี่ยอดนิยมเลยครับ
อืม
<laughs> นี่ลืมแนะนำเลยนี่พี่เก่งครับ
ก่อนเลยครับ
เป็นหุ้นส่วนร้านอีกคนนึง
ครับ
อืม
นะครับ
ได้ข่าวว่าเป็น คน
ก็
ดูแลอาหาร
ควบคุมเรื่องอาหาร ครับผม
แต่ละอันชื่ออะไรบ้างคะพี่เก่ง
อ๋อครับก็อันนี้จะเป็นปอเปี๊ยะทอดไส้แฮมชีส นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นยำวุ้นเส้นทะเล
อืม
อันนี้เนื้อย่างเบียร์
ค่ะ
นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นแหนมเอ็นข้อไก่เอ่อเอาจากรสเบาๆก่อนแล้วกันฮะอันนี้ละกัน
นึกว่ารสเบาๆเอาเบียร์ย่างหมักเบียร์ก่อนเลย
เดี๋ยวจะไปจบที่ยำ
<laughs> อันนี้แล้วก็จิ้มกับอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะเป็นซอสอ่าวาซาบิมายองเนส จะใช้วาซาบิสด ซึ่งถ้าเคยมีกินที่อื่นเขาจะใช้วาซาบิสำเร็จ ผงแต่ว่าที่นี่จะใช้วาซาบิสดหมดแหนมเอ็นข้อไก่
อืม หนักอาหารหนักนะเนี่ย
ก็
ขอชิมด้วยไหม
<laughs> อันนี้จะหมักเองเพราะว่าเท่าที่ไปเจอที่อื่นมาแล้วมันจะไม่ได้รสชาติ
อืม ไม่กรอบ
ไม่ใช่ไม่กรอบครับมันจะไม่เปรี้ยวไม่ไม่ได้รสชาติของแหนมเท่าไหร่
มันไม่เหมือนกับไม่ได้ทอดเลยเหมือนกับแบบ
ทอดฮะแต่ว่าไม่ไม่ให้ทอดนะให้นานมากไปเพราะว่า
แปลกอ่ะ
มันจะแห้งมากไม่งั้นเอ็นไก่มันจะหดจนแม้แทบจะไม่เหลือ
อืม แล้วอันนี้
อันสุดท้ายเป็นยำวุ้นเส้นทะเล ที่ต้องบอกให้ลองเป็นสุดท้ายว่ามันจะจัดกว่าเพื่อน
เผ็ดแน่เลยอ่ะ
รสจัดจ้านนิดนึงนะครับ แม่ครัวเรามือหนักนิดนึงแต่บอกได้ครับเธอมาทานเผ็ดไม่เผ็ดเราบอกบอกได้ว่าต้องการรสไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม อร่อย อร่อยค่ะ
เพราะโดยหลักเราจะให้ทำรสชาติดั้งเดิมคือยำมันจะต้องเปรี้ยวเผ็ดนำมาก่อน
อืม ดีดีอร่อย คุณผู้ชมอร่อยมาก อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ ที่นี่คือร้านสยามค่ะ ข้างในคนเยอะคือคืนน่าดูเลย เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันค่ะ ตอนนี้นะคะปิ่นนั่งอยู่กับพี่แจนนะคะเจ้าของร้านสยาม สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างที่วันนี้คนเยอะเชียว
ก็ยังอยู่ในช่วง เอ่อเลยหัวค่ำมานิดนึงก็ก็ก็จะบรรยากาศอย่างที่เห็นนะฮะ
ส่วนมากเป็นลูกค้าประจำอะคะพี่ หรือว่า walk in เข้ามา
ก็ ปนๆกันไป
อืม กลุ่มวัยไหนช่วงวัยทำงานวัยรุ่นวัยนักเรียนนักศึกษา
คือ
เอาเล่นเข้ามาครับเล่นเข้ามาครับสามเพลงร้อยครับสามเพลงร้อย
คือมันก็หลากหลายนะ มันเป็นช่วงๆครับส่วนแต่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นวัย
ไป
ลักษณะของแบบนักศึกษา
อืม
อาจจะเป็นโตๆหน่อยถึงกระทั่งคนทำงานแล้วเป็นต้นนะฮะ
มากลุ่มเพื่อนเป็นกลุ่มกลุ่มคนไป
ใช่ใช่ครับ
ร้านเปิดมานานหรือยังคะพี่
ก็ปีเศษแล้วครับ
ทำไมร้านแถวเนี้ยชอบตั้งชื่อร้าน เป็น ย่านแบบในกรุงเทพ
อืมจริงๆแล้วเนี่ย อ่าในย่านนี้เมื่อก่อนเขาเรียกว่าย่านสยาม
อ๋อ
ที่มาที่ไปก็คือว่ามันเป็นโรงหนังสยามไง
อ๋อ
ก็เลยเรียกสยาม
หมายถึงถนนถนนเส้นนี้นะคะ
ใช่ใช่ใช่เขาเรียกย่านสยาม
อืมก็เลยตั้งชื่อตามนั้นเลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืมในร้านมีเมนูเด็ดอะไร ที่แบบว่าคนมาแล้วแบบสั่งกันประจำ
อ่า ที่สั่งเลยประจำก็จะมีพวกเอ่อปีกไก่ยัดไส้ที่เป็นเมนูเด็ดพวกยำเห็ดสามอย่าง แล้วก็พวกของทานเล่นต่างๆนะฮะแต่มือเมนูขึ้นชื่อของที่ร้านก็น่าจะเป็นปีกไก่ยัดไส้
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูหน้าตามันใช่ไหมคะพี่
ได้ครับได้ครับ
อะไรบ้างคะพี่
อ๋อก็ นี่เป็นที่เด็ดของทางร้านเลยก็คือ
อ่าฮะ
อ่าปีกไก่ยัดไส้หมูสับหมัก
อ๋อ
ส่วนของทางร้าน
อ่าอาจจะดูสว่างนิดนึงนะครับ
ก็
เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนถ่านมานะฮะ
มี หมูตกครก
อ่าฮะ
แล้วก็ยำเห็ดสามอย่างครับ
นะครับ
นี่เมนูเด็ดเลยพระเอกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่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 ทางร้าน ลูกค้ามาแล้วต้องสั่ง
แค่ใจดวงเดียวให้เธอ เริ่มเป็น
อร่อยอ่ะ
คน
ใช่ไหม
มันจะแบบกรอบๆแล้วก็ข้างในจะนุ่ม
ใช่ ลองทานนี่เอ่อนี่คือยำยำเห็ดสามอย่าง
ๆเป็นอะไรบ้างคะ
เป็นยำเห็ดสามชนิดนะฮะแล้วก็มีกุ้งสดอยู่ด้วย